โรงเรียนบ้านนางรองยุทธการาชวิทยาคาร ตั้งอยู่ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2464 โรงเรียนได้ทำการเปิดการสอนในระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 136 คน บริหารงานโดย นายวิโรจน์ ศรีภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนางรองยุทธการาชวิทยาคาร มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โรงเรียนบ้านนางรองยุทธการาชวิทยาคาร ได้มีการปรับปรุงอาคาร สภาพแวดล้อม รวมถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้มีความเหมาะสมต่อผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ชุมชนยังได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนอีกด้วย ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านนางรองยุทธการาชวิทยาคาร ได้ร่วมกันดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นไปตามคู่มือการจัดการส้วมสาธารณะ เพื่อลดความเสี่ยงสุขภาพ ตามกระทรวงสาธารณสุข และเพื่อสุขภาวะที่ดีของผู้เรียน รวมไปถึงบุคลากรทุกคนในโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน และได้ดำเนินกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนไปตามกระบวนการนิติธรรม และเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 71.22 ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย เฉลี่ยร้อยละ 58.10 วิชาคณิตศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ 9.70 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย เฉลี่ยร้อยละ 66.50 วิชาภาษาอังกฤษ เฉลี่ยร้อยละ 31.53 วิชาคณิตศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ 32.84 วิชาวิทยาศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ 49.77 ผลการทดสอบระหว่างปี 2565 และ 2566 มีผลการพัฒนาเฉลี่ยร้อยละ 10.40 โรงเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันของกลุ่มโรงเรียนนครนางรอง ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 โดยส่งเสริมการสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถในทุกด้าน และแสดงออกได้อย่างสร้างสรรค์ตามความถนัด ความสนใจ และสามารถพัฒนาต่อยอดสู่อาชีพและความเป็นเลิศได้ในอนาคต โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ 2 รายการได้แก่ การแข่งขันอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ และการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนออทิสติก โรงเรียนได้มีศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษ Student Support Service และโรงเรียนคู่ขนานต้นแบบบุคคลออทิสติก โดยมีการจัดการเรียนการสอนตามโครงสร้างห้องเรียนคู่ขนานบุคคลออทิสติก มีนักเรียนจำนวน 20 คน ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นบุคคลออทิสติก LD และบกพร่องสติปัญญา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมธาราบำบัด กิจกรรมบอดี้บำบัด หรือกิจกรรมอาชีพ ซึ่งจะให้นักเรียนได้ฝึกการทำอาหาร ปลูกผักสวนครัว มีการเข้าร่วมโครงการค่ายบุคคลออทิสติกของจังหวัดบุรีรัมย์ และมีการพัฒนาครูผู้สอนเด็กพิการอย่างต่อเนื่อง เช่น การอบรมกิจกรรมของสมาคมบุคคลออทิสติกส่วนกลาง จังหวัดกรุงเทพมหานคร มีการอาสาทำงานให้กับชมรมบุคคลออทิสติกของจังหวัดบุรีรัมย์ รวมถึงการทำงานร่วมกับมูลนิธิแห่งความหวังในการพัฒนาผู้พิการของจังหวัดบุรีรัมย์